ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ น้องออมสิน หมายเลข1 ธนาพรสูงเนิน ผู้ใหญ่บ้านกำนันตำบล ภายใต้บริษัท Alpha First Intervention จำกัดค่ะแล้ววันนี้บริษัทของเติ้ลก็ได้ส่งเติ้ลเข้า
เป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการศึกษาที่ร่วมสอนร่วมอบรมเยาวชนของ
เกิดมาเป็นชาย ผู้มีหัวใจ ปรารถนาไม้ป่าเดียวกัน
ดูทุกคนเครียดกันเลยเครียดไหมเนี่ยเครียดจริงจังเหรอ
ใส่ลูกโป่ง เครียดไหมลูก เบอร์8บอกว่าอยากร้องเพลง
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
เรา
เกษตรกรรมในสมัยก่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้าวหรือว่าการปลูกสับปะรด
LGBTQ สับปะรดศรีราชานะครับ
ค่ะขอเชิญคุณธนากร
ยินดีกับเธอด้วยครับ
มอบ มาอีกหน่อย โอเคครับ มองกล้องนะครับ1 2
ผู้ที่ชนะเลิศ การประกวด LGBTQ+ สับปะรดศรีราชา หมายเลข น้องแอนดรอยคุณปรียากรพรพรหมครับส่งเข้าประกวดโดยนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีครับ
สวยงามสมมงกับเธอจริงๆเลยนะคะ
เราจะมอบที่สองก่อนครับเราจะมอบราง
โดนจับตามองนะคะเพราะวันนี้ทำดีได้แทบทุกรอบเลย
อ้อมขึ้นนี่ครับอ้อมขึ้นนี่ครับ
ย่ออีกนิดนึงได้ไหมครับ
ย่ออีกหน่อยย่ออีกหน่อย
สหพัฒนาอินเตอร์โฮลดิ้งจำกัดมหาชนครับ
พร้อมกันเลยครับมอบพร้อมกันเลย มอบพร้อมกันเลยครับมอบพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่วันนี้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการประกวด
มอบเลยมอบเลยครับ มอบทั้งหมดเลย โอเค
LGBTQ พระธิดาสับปะรดประจำปี
ขอกล้องนะ